ทีนี้ไปแลกเรื่องของการให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยทางพมจ.สงขลาเขาจับมือกับภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่ไปที่อำเภอสิงหนครค่ะพบปะประชาชนในโครงการรวมพลังชาวสงขลาให้ทุกครัวเรือนมีบ้าน เดินนาซ้อมปรับปรุง แล้วก็คืนรอยยิ้มให้กับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่สงขลาค่ะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาพร้อมภาคีเครือข่ายรวมลงพื้นที่ตามโครงการรวมพลังชาวสงขลาให้ทุกครัวเรือนมีบ้านความสุขเริ่มที่บ้านค่ะเพื่อจะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแล้วก็ติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานำโดยนางนิชาพัฒน์ แพทรัตน์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลานางอภินพรวงศ์รุจวรรณปลัดอำเภอสิงหนครและภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคประชาสังคมรวมลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับการลงพื้นที่ในวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามแล้วค่ะเพื่อเยี่ยมกลุ่มเปราะบางเจ็ดรายซึ่งบางส่วนก็ได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะและก็บางส่วนก็อยู่ระหว่างการให้ความช่วยเหลือภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นนางสาววันดีทองหมากอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะอยู่ที่ตำบลม่วงงามก็ได้รับความช่วยเหลือในการซ่อมแซมฝาผนังห้องน้ำและก็นางสาวประมูลเกษมสุขอายุหกสิบหกปีนะคะเป็นผู้สูงอายุติดบ้านก็ได้รับความช่วยเหลือในการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมและก็ปลอดภัยกับผู้สูงอายุ ทั้งนี้ค่ะคณะทำงานก็ได้มาพบปะพูดคุยและก็มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อส่งมอบขวัญกำลังใจไถ่ถามสารสุขสารทุกข์สุขดิบพร้อมสร้างรอยยิ้มให้กลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงร่วมกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความช่วยเหลือในครั้งนี้อย่างอบอุ่นและก็เป็นกันเองค่ะ
สำหรับโครงการรวมพลังชาวสงขลาให้ทุกครัวเรือนมีบ้านความสุขเริ่มที่บ้านเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงพม.รวมกับสสสค่ะเพื่อจะลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเป้าหมายในโครงการแล้วก็ติดตามประเมินผลการดำเนินงานพร้อมรายงานผลการดำเนินงานของคณะทำงานในระดับพื้นที่เพื่อจะส่งเสริมให้ชาวสงขลาทุกครัวเรือนมีบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ